คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงของผู้เล่นเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ดูอย่างเดียวเด้อ สวัสดีครับ อยู่กับผมกิ้งก่าสล็อตเช่นเดิมนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเล่นเกมของค่าย PRAGMATIC PLAY นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเกมในนี้มีอะไรบ้างนะฮะ เกมค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ดูดิเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ โอเค ก็มีแต่เกมน่าเล่นน่าเล่นทั้งนั้นนะฮะ เกมดังๆในค่ายนี้ก็เป็นเกม Sweet Bonanza นะฮะ ส่วน Sweet Bonanza X Max ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ ในคลิปก่อนๆนู่นแหละ ลองเข้าไปดูนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมThe Dog House Mega Way นะฮะ จัดไปนะฮะ เกมนี้เป็นเกมที่สามารถซื้อ free spin ได้ ถือว่าดีเลยนะฮะเกมนี้ เกมน่ารักน่ารักนะฮะผมว่า เป็นเกมเหมือนสงครามหมา ดูดิ ไอหมาน่ารักน่ารักทั้งนั้น เดี๋ยวผมขอซื้อ free spin ก่อนละกันนะฮะ ซื้อไปที่ 600 บาทนะครับผม bet ที่ 6 บาทเด้อ ลองดูก่อนนะฮะ ลองดูเชิงเขานิดนึง เรียบร้อย เอาแบบ มันจะมีแบบ วายค้างนะฮะ แล้วก็จะมีแบบไหลทั่วๆไปเนี่ยครับ สุ่มวายนะฮะตัวนั้น จัดไปครับตัวนี้ครับ โอ้โห น้ำตาลไม่ออก ปึ๊บ ไอ้ดำ ไหนก่อนทุกคน รับทรัพย์ไปก่อน 108 บาท สวย น้ำตาลมาก่อน ไหนไปอีกทุกคน เอ้ย เมกาตัว โอ้โห เอ้ย เฮียอะไรเนี่ย เมกา โอ้โห กูเบอร์อะไรเมื่อกี้ อ้าว เอกับโซ่ ที่คล้องคอ โอ้โห สเตชันเรียบร้อย ดูดิทุกคน มันเล่นอย่างเงี้ย โอ้โห ใครจะไม่ชอบ ค่ายนี้ผมบอกเลยว่า สุดๆ 900 แล้วฮะ ตอนนี้จะขึ้นถึง 1,500 ไหมอ่ะ 1,100 1,200 แล้วนะฮะทุกคน โอ้โห ไหลไม่หยุด ฉุดไม่อยู่จริงๆจังหวะนี้ เชดโด กดไปก่อน 2,000 ฮึบ มา ได้บักดำครับ บักดำ บักดำก็มา โอ้โห นี่ครับถือว่าแตกที่แท้จริงนะฮะ600มาก่อนตอนนี้ 3,000 แล้วทุกคนมับ ล่ำไปดิทุกคนเอ้ยพร้อมแตกเสมอเมื่อเธอต้องการ 1,290 อีกรอบปึ๊บ ปึ๊บ ไหลดีไหลดีไหลดีโอ้โห ไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียว กูภูมิใจกูจริงๆเลย เลือกค่ายไม่ผิดจริงๆเลยทุกคน720อีกรอบนึงนะฮะอีก4รอบ มาเข้า อยู่อย่างนี้ทั้งวันทุกคน ได้ทั้งวัน บอกเลยว่าอึดอัดจัดชุดใหญ่ 1,800 รับทรัพย์มาอีก3ครั้ง โซ่ มาโซ่กับเจ๊อึดอัดจัดชุดใหญ่บอกตรงๆนะฮะโคตรแจ๋ว สบายใจครับตอนนี้ผมโคตรสบายใจเลยฮะ มาอีก 1,500 เอ้ยอีก 1,015 1,050 บาทเมื่อกี้เลข10เน้นๆกับบักปูด็อก เป็นไงล่ะฮะ รอบเดียวเท่านั้นฮะทุกคนเอ้ย โชคมันจะเข้าข้างเราอ่ะทุกคน มันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โอ้โหผมบอกเลยว่าสุดจริงๆฮะแล้วใครที่อยาก มีส่วนร่วมในกลุ่มพูดคุยกันในกลุ่มนะฮะผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีแฟนเพจใน Facebook ด้วยนะฮะเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์กันด้วยเด้อแล้วสำหรับใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมอะไรหรือสนใจเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ไว้ให้ผมดูได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบแล้วก็จะเล่นให้ทุกท่านดูนะฮะตอนนี้เราได้มา 13,000 ละ 14,000 15,000 ไปดิ กระดูกก็มา ดูดิ อีกรอบนึงขอเน้นๆ10อะไรอีกได้10กับเจนิดเดียว โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ผมพอแค่นี้จริงๆนะฮะ 14,736 ผมพอจริงๆนะครับผมวันนี้ผมไม่ดื้อแล้ววันนี้โอเคนะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กิ้งก่าสล็อตด้วยเด้อ แล้วเจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ